ครับ มุมปากเลยครับ คันใหม่ครับ คันกับรอกใหม่ครับท่านผู้ชม กัดไกลครับคิดว่าจะไม่อยู่ซะแล้วนะฮะก็คิดว่าน่าจะกัดอยู่แล้วนะฮะเข้าตะขอเดียวด้วยนะครับ โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับก็ได้มาแล้วนะครับตัวนี้ครับ ปลาช่อนนะครับประมาณครึ่งโลได้นะครับกัดแรงมากเลยนะครับเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้วันนี้ลองใช้เหยื่อเป็นเหยื่อไม้นะครับ อ๊อดจั๊มพ์ เพราะว่าสภาพหมายค่อนข้างรก คันใหม่เลยครับ เพิ่งแกะกล่องครับพอดีคันหักคันเก่านะครับพังไปแล้วนะฮะเป็นคันจาก Browning นะครับ Wizard นะครับ ประเดิมรอกใหม่นะครับวันนี้ นะครับ อาจจะไม่ใหม่สำหรับนานานะครับแต่ว่า นะครับผมเพิ่งได้ลองใช้นะครับตัวนี้ลองเอามารีวิวดูนะฮะ เป็นรอก Shimano นะครับ สายอัดนะครับ หรือว่า ไคอัดนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้กับ สาย พี อี นะครับ พี อี เซเว่น Day นะครับเดี๋ยว ชุดอุปกรณ์ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งแปะลิงก์ทิ้งไว้ในด้านล่าง description นี้นะครับ ก็เผื่อน้องๆนะครับหรือว่านานาท่านใดอยากจะได้ชุดนี้บ้างนะครับเท่าที่ลองเอามาใช้นะครับคันนะครับเอาเฉพาะคันนะครับ Browning Wizard นะครับก็เป็นเวทนะครับเหมาะสำหรับปลาช่อนเลยนะครับปลาช่อนปลาชะโดได้เลยนะครับ เวทแปดสิบหกนะครับเป็นคันหกฟุตนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ จับคู่กับตัวนี้นะครับก็หล่อดีนะครับหล่อเลย นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ตีได้ทั้งเหยื่อเหยื่อยางเหยื่อไม้เหยื่อโลหะนะครับเหยื่อผิวน้ำใต้น้ำได้หมดเลยนะครับทั้งชุดเท่าที่ลองใช้แล้วก็ดีครับงัดปลาระยะไกลได้ ค่อนข้างมีพลังนะครับ โอเค สุดยอดเลยนะครับ ได้ผล